นักวิชาการกันแน่ค่ะ เพิ่นมองเรื่องนี้เป็นจังไดกันแน่ค่ะ โดยเพิ่นก็ได้ออกมาเว้านะคะ เพิ่นบอกว่าเรื่องของข้อพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชา เพิ่นมีความเห็นว่าน่าจะมีการยืดเยื้อและก็การเตรียมการนี่ถือว่าเรื่องนี้มีการเตรียมการมาก่อน เพราะว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบเร็วแฮงนะคะ โดยเฉพาะกับการเสนอเรื่องที่จะขึ้นศาลโลก และก็การปิดด่านก็ต้องกระทำการเป็นการแบบเชิงสัญลักษณ์เท่านั้นนะคะ โดยทางรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุกัญญาเอมอิ่มธรรมในฐานะอดีตผู้อำนวยการสถาบันสันติศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น เพิ่นได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า เหตุพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาในขณะนี้ก็มีการปิดด่านชายแดนบางจุดก็ส่งผลกระทบให้กับผู้ประกอบการรายย่อยทั้งไทยและก็กัมพูชา รวมทั้งแรงงานกัมพูชาที่เข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทย ตอนไปยามมื้อเช้าแล้วก็กลับตอนแลงก็บ่ได้มีรายได้ไปเลี้ยงครอบครัว โดยจากการประเมินสถานการณ์ก็เชื่อว่าหากมีการปิดด่านชายแดน ก็จะเป็นการปิดในเชิงสัญลักษณ์ และก็ปิดถาวรก็คาดว่าบ่เกิดขึ้นแน่นอน เพราะว่านอกจากแรงงานกัมพูชาจะเข้ามาเฮ็ดงานในประเทศไทยแล้ว ทางฝั่งกัมพูชาก็มีนักธุรกิจไทยเข้าไปลงทุนบริษัทใหญ่ๆอยู่ทั้งคาสิโนนะคะ โรงแรมบริษัทห้างร้าน ซึ่งก็มีเจ้าของเป็นคนไทย หากมีการปิดด่านก็จะเฮ็ดให้กัมพูชาสูญเสียรายได้แบบมหาศาลเลยทีเดียวนะคะ นี่คือมุมมองของนักวิชาการค่ะ เพิ่นยังบอกอีกว่าชาวกัมพูชาก็เป็นคนฉลาดในการที่จะวางนโยบาย ที่ผ่านมาเขาก็รับการซอยเหลือจากทุกประเทศ ในขณะที่คนไทยก็มองว่าเขาด้อยกว่า มีชาวกัมพูชาเขามาเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยในประเทศไทย เขาก็สามารถที่จะฟัง สามารถที่จะเว้าและก็อ่านและก็เขียนได้ ในขณะที่คนไทยหูภาษากัมพูชาแบบหน่อยแห้ง ในสถานการณ์ในเทื่อนี้ก็คาดว่าจะเกี่ยวข้องกับประเด็นทางการเมืองภายในประเทศ โดยเฉพาะฮุนเซนที่ต้องการเฮ็ดให้ประชาชนได้เห็นบทบาทในการเป็นผู้นำของประเทศกับรัฐบาลของเขานั่นเองค่ะ โดยนอกจากนี้แล้วค่ะ เพิ่นยังบอกอีกว่าจากการที่เคยเฮ็ดงานซอยเหลือชาวกัมพูชา เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในฐานะเจ้าหน้าที่ของ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ หรือสำนักงานใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหลังจากที่สิ้นสุดสงครามกลางเมืองของเขมรก็เฮ็ดให้ชาวเขมรนับแสนคนอุ้มลูกจูงหลานหนีตายเข้ามาพึ่งพระบรมโพธิสมภารซึ่งในช่วงนั้นประเทศไทยก็ได้เปิดพื้นที่ให้ ยู เอ็น เอช ซี อาร์ เข้ามาตั้งศูนย์ซอยเหลือเหตุการณ์ในขณะนั้นของทั้งสองประเทศ ซึ่งก็บ่ได้มีการทะเลาะหรือว่าขัดแย้งกัน และก็เปิดการรับให้การซอยเหลือชาวกัมพูชา ที่อบเข้ามาที่อพยพเข้ามายังประเทศไทย ซึ่งก็ต่างจากบรรยากาศในตอนนี้ และก็การติดตามข้อมูลข่าวสารนะคะของผู้นำรัฐบาลของทั้งสองประเทศ ก็ได้โทรศัพท์คุยกัน คาดว่าสถานการณ์บ่ถึงการปะทุรุนแรง แต่การปิดด่านสำคัญก็มีความเป็นไปได้ แต่ปิดบ่โดนค่ะ เป็นการปิดในเชิงสัญลักษณ์ เพราะการปิดด่านชาวกัมพูชาก็จะได้รับผลกระทบหลายคือกัน แต่หากปิดด่านนะคะ และก็แรงงานทางกัมพูชากับภูมิลำเนา ไทยก็จะได้รับผลกระทบด้านแรงงานที่เขามาเฮ็ดงานรับจ้างในประเทศไทยบ่ว่าจะเป็นร้านอาหาร ประมง ปั๊มน้ำมัน แต่ก็คาดว่าจะบ่มีการปะทะรุนแรง และก็บ่มีการส่งแรงงานกลับประเทศ ซึ่งรัฐบาลทั้งสองประเทศก็มีการพูดคุยกันอยู่แล้ว สำหรับสถานการณ์ความขัดแย้งในเทื่อนี้มีการวางแผนมาก่อน อยู่ดีๆมีการเว้าฮอดแนวชายแดน ปราสาทตาเมือนทม เหมือนเป็นการยั่วยุกันเพิ่นว่าจั่งซี้นะคะ แต่ว่าสุดท้ายอยู่ดีๆก็มีการกระโดดไปเว้าฮอดศาลโลกก็ถือว่าเร็วแฮงจนไทยตามบ่ทันนะคะ ปัญหาที่หลายกว่าหันก็คือมีสงครามก็คือว่าปัญหายืดเยื้อต้องยอมรับว่าสถานการณ์ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในเทื่อนี้มีการเตรียมการมาไว้ก่อนแล้ว เพราะว่าเทื่อนี้ค่ะทางกัมพูชาเพิ่นเว้าฮอดการขึ้นศาลโลกแบบเร็วแฮงแบบสายฟ้าแลบอีหลี เชื่อว่าเหตุการณ์ก็คงจะยืดเยื้อไปอีกนะคะ